มาโคยันซองเลยเหรอมึงอะ มึงยังไม่เห็นกูเลยนะ กูดูอะเพื่อนแน่จัดอยู่นะวะ มีคนดูทางบ้านอะอยากให้ผมทำคลิปสับซองยิงมันๆอะไรเงี้ยโดยที่เขาเนี่ยก็ส่ง ID เขามาให้ผมเล่นนะฮะ ก็จัดไปนะครับผมจัดไปแล้วซองที่ผมจะเปิดในคลิปนี้เนี่ยเอาจริงๆนะก่อนหน้านี้ผมดูมาแล้วนะครับผมส่องมาแล้ว ซองที่ผมจะเปิดในคลิปนี้ผมอยากเล่นซองตัวนี้ครับ นี่เลยฮะ PPTC 2016 ครับ จัดไปครับถ้าเล่นเบเล่สับไวเนี่ยจริงๆผมจะเล่นเบเล่ดำกับเบเล่แดงนะ แป๊บนึงนะ โมเบเล่นี่ผมจะเล่น2ตัวนี้ แต่ผมเกรงใจเขานะครับผมมาเล่นแค่คลิปนี้คลิปเดียว มันก็ดูไม่ค่อยคุ้มเนาะก็จะเปิดวันที่น้อยที่สุดละกัน แต่จริงๆเนี่ยมันต้องเปิดให้เกียร์เสริมแกร่งด้วย แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปคือผมมาเล่นแค่ คลิปนี้ <laughs> มันก็จะดูไม่คุ้มกับเขานะครับ อ่ะ เอาเนี้ยละกัน ฉายาสไน มีดเดี๋ยวนี้ผมเล่นอย่างนี้ไม่รู้ทำไม จริงๆมันก็ไม่ค่อยดี สำหรับผมเท่าไหร่ไม่ค่อยรู้เขาเรียกรู้สึกไม่ค่อยถนัดแต่เวลาวิ่งยิงเนี่ยลูกซองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคล่องตัวดีนะครับ แล้วก็ ซองซอมบี้ลืมเปิดเลยเอาเป็นนี่ละกัน1วัน มา ผมพร้อมเลยละ เอาจริงๆเนี่ยลูกซองเป็นปืนที่หาห้องยากสุด เพราะลูกซองในเกมพิมพ์อุ๊ยแป๊บนึงนะ พอมันมาเท่าไหร่ ลดลงมานิดนึงโอเค เพราะมันเป็นปืนที่เรียกได้ว่าขี้โกงอะ จริงๆปืนมันขี้โกงเรารู้ๆกันอยู่แล้ว เสียงดังซึบซึบซึบเลยพอเวลาเล่นในดีคนอื่นเนี่ย โหหน้าเด้งอู้โดนยิงพกซูมเข้าหัวโอ้ผมกำลังซอยคนนึงเลยอ่ะแบบ คือหน้าเขาเด้งแล้วเว้ยลูกซองยิงระยะนี่ คือหวังว่าแบบกูต้องได้แล้วอะไรอย่างงี้โอ้โหเอาพกยิงเอาหัวมันปรี๊ดเลย เจ็บจี๊ดเลยจังหวะนี้เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด ไม่โดนไม่เป็นไรกลับบ้านมาปั๊มก่อน หน้าเด้งเหรอวะ โอ้โหโดนทางซ้ายมาโคยันซองเลยเหรอมึงอ่ะเฮ้ยใครวะ <laughs> เฮ้ยหนึ่งดาวต่อข้ามของพิมพ์เว้ย มาโคยันซองเลยมึงอ่ะ ใครใครใครเฮ้ยโดนยิงเลยคนนี้เหรอ เข้ามา คนไหน คนไหนมาโค ครับเราพิมพ์ถามไป แต่เขาก็ยิงผมแตกรัวๆเลยนะสภาพ <laughs> เขาผ่านถึงกูแน่เลย เอาซอมบี้ไปดิเอาซอมบี้ไปดิ สภาพคือเดี๋ยวต้องถามกับสภาพคือ แต่เขาก็ยิงผม ได้เดี๋ยวเว้ย นี่แหละอย่างที่ผมบอกไปป่ะ มาโคใจเลยลูกซองอ่ะมันเป็นปืนที่แบบคือมันขี้โกงไง ถามว่าผมอยากทำคลิปลูกซองเล่นเยอะๆไหมจริงๆก็อยากเลย มันจะเป็นอย่างเงี้ย คืออะไรครับ คุณต้องบอกให้ชัดเจนเข้าใจไหม <laughs> สภาพ ที่มันเหมือนเต่าป่ะ ฮะคุณดูใช่ป่ะอนาตภาพ คุณดูจะไม่ต้องเครียดไง <laughs> คนดูกูเครียดกับการเล่นมุกมึงเนี่ย <laughs> โอ้ยออกห้องไปเลยว่ะ ออกห้องไปเลยอ่ะ <laughs> เราไม่รู้นะครับ ว่าเขาหมายถึงใครเราก็ถามไปดีๆเลย หรือว่าเจ้าของ <laughs> ไอดีไปทำอะไรใครเขาเปล่าวะ โอ้ระยะนี้ไม่ถึงอ๋อ เอื้อแตก โอ้ถึงว่าดิทำไมแปลกๆเขาได้เปิดน้ำแดงนะครับนี่ต้องเปิดน้ำแดง เวลาโดนยิงผมจะได้รู้ไงว่าผมยิงโดนเขามากน้อยแค่ไหน เนี่ยโดนนิดเดียว จริงๆฟังจากเสียงก็ได้แหละแต่ว่าผมไม่ได้ฟัง ไม่ตาย จับซองควงแป๊บเดียวเองกู ต้องมาจับซองซอมบี้นะครับ ซองควง มันไม่แรงพอไง
Headshot. Double kill. Triple kill. Headshot.
Headshot อยู่นมลั่นจังวะ จริงเล่นในดีเล่นในดีชาวบ้านเนี่ยไม่เก่งกว่าเล่นตัวผมเองอีกอะ อ๋อเพื่อนยิงอยู่ กูดูอะ ช่วยแน่จอดอยู่ตรงวะ
Chain killer. Red team win.
สุดยอด <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรเอาไปสุดยอดนะจ๊ะ
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
เฮ้ยปุ่มวอลลุ่มลดเสียง Windows 10 ค้าง โอเค
Double kill. Triple kill. Chain killer.
โอ้โหไม่ตาย ไม่ตายนะครับ ซองควง damage มันไม่ถึงว่ะ
Mission fail.
แล้วกูก็ไม่เปลี่ยนด้วย <laughs> damage มันไม่ถึงว่ะ
But even that could change.
ตายแน่พูดดูตายแน่ อึดจังวะเฮ้ย โอ้โหแตกนะฮะ แม่ ฝากที่เหลือด้วยนะครับ <laughs> โอ้คนฟิลิปปินส์เขาพิมพ์อะไรไม่รู้นะ ยับเลยเนี่ยพิมพ์ยับเลยเนี่ย เรียบร้อย
Blue team win.
โดนกรงเล็บแมวตบก็ให้นะครับ
Okay, let's go. Double kill.
โอ้ เมื่อกี้นึกว่ามีหลังอีกตัวหนึ่ง
Triple kill. Chain killer.
โอ้ยแท้
Mission success. Okay, let's go.
ตายยัง เกือบแล้วไง เกือบไม่รอดละ
Double kill.
โทษทีเพื่อน ช่วยช้าไป
It's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top, they're gonna all face them.
Face it. I don't give up quick, I don't give up.
โอเค เดี๋ยวคราวนี้ผมจะเปลี่ยนฝั่งบุกบ้าง ผมว่าเขาน่าจะรู้แล้วล่ะว่าผมมาตรงนี้อะไร
Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise.
จริงๆเราเป็นฝั่งรับเนี่ยบุกทำไมวะ <laughs> เกือบแตกกู นึกว่าระเบิดธรรมดาที่แท้แฟด แปลกๆ เรื่องแล้วเท่าไหร่ดิ
Double kill. Chain killer.
ยิงเล่นเหรอ
Chain killer.
เฮ้ย ทำไมสไนพี่แกยิงรัวจังวะ เนี่ยฟังเสียงดิ แล้วเพื่อนถือมีดฟันด้วยนะ ไม่ได้ถือสไนนะ พี่แกยิงปึ้งปึ้งเลย บ้าเหรอ
I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip the switch, never miss, and I always stay up. Don't let them take your bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. And that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here floating rocks. We out here moving boulders, out here making off. We out here making choices and we ain't got nothing to hide. We move forward like soldiers, you better wake up for the pay stub.
ตายกูตาย โอ้
Helmet protection.
เพื่อนกูตายเกลี้ยงเลย <laughs> โอ้
Mission fail.
ตายเกลี้ยงเลย โอเคครับเป็นฝั่งแดงแล้วรอบนี้เข้าไหนดี
All right, let's move out.
เข้านี้แล้วกัน
Play the game, bruh.
โดดสิ โดดดีวะ ไม่โดดก็ได้
I'm always flirting with pain. She like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside.
Double kill.
So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding.
บ้านเรามี
Kill.
See with the screen, oh the irony to hate someone who's trying to
Chain killer.
We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on
Bomb has been planted.
Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never. And turn your mind into the truest to go-getters.
Chain killer.
เจนเคียวแหล่ มึงยังไม่เห็นกูเลยนะ <laughs> โอ้ยตายว่าเจ้าของไอดีโดนแบนแน่เลยเนี่ย เฮ้ย
Double kill.
รู้ได้ไงยังไม่เห็น ไม่เห็นก็จริงอะแต่เราก็รู้ไง สวยเพื่อน ชื่อกับแตก รู้หมดละ ไม่ตายโอ้โหซอมบี้ ระยะนี้ทำไมไม่เป็นใจให้พี่เลย มาอ่านใหม่เขาบอกว่าไอ้ทะลุเขาก็ใจ ดูด้วย โอ้ยโดนสไนแล้ว ผมมั่นใจว่าเขาน่าจะอยู่ซ้าย
Double kill.
ผมไม่ทันได้นี่เลย ไม่ทันได้แบบเสี่ยงทายเลย ปืนเพื่อนเหรอ
Bomb has been planted.
โอ้โห กำลังแกะสลักเลยอ้าวเรียบร้อยเพื่อนเราอยู่บีบอมเดฟิว เฮ้ยหรือว่าเขาตายแล้ว เรียบร้อย เพื่อนเรายังเดินหลงทางกันอยู่เลยหรือยังไงวะ <laughs> รู้ไหมนะเขาวางอยู่อะ
Bomb defused.
เรียบร้อยนะครับก็ ลุ้นกันว่าตานี้จะชนะหรือจะแพ้
Mission fail.
แหมเราเนี่ยมันก็เดิน แบกจริงๆแล้วนะ
All right, let's move out.
ลองไม่ต้องดันไหม ดูกันว่าเพื่อนเราเล่นยังไง ผมว่าน่าจะดีกว่า
Double kill. Triple kill.
เฮ้ยชิปาลูก
Helmet protection.
กดปิด เกิดอาการหล่น
Mass kill. Chain killer.
โอ้โหเพื่อนปล่อยให้กูยิงคนเดียวเลย ข้างในไหมเนี่ย
Helmet protection.
ได้ยินนะเว้ยเชื่อยิงไม่ได้
Win.
ยิงไม่โดนเลยโอ้ โหปล่อยให้เรายิงคนเดียวเลย งอนได้ป่ะ ให้เราเล่นคนเดียวเลยอ่ะเสียใจนะเว้ยอย่างเงี้ย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็ไว้เป็นเท่านี้แล้วกันเจอกันจ้า
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.